สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับพ่อกับน้องทับทิมในรายการทับทิมชวนชิมอีกแล้วนะคะ มื้อนี้เราก็มากินก้อยเห็ดนะคะ เป็น ซื้อมาเราก็มาเฮ็ดก้อยเห็ดกินนะคะเราจะบ่พูดพร่ำทำเพลงแล้วเราก็จะมากินกันเลยค่ะ ไปค่ะคำโตๆ อืม มื้อนี้นะคะ มีหมู่มาเล่นนำตอนแรกก็มาสองคนนี้แหละค่ะ แล้วที่นี่อ่ะ แล้วที่นี่ก็พากันเล่นเกมกันเนาะหมู่ก็อีกคนนึงก็พาชวนหมู่อีกคนนึงก็ ชวนหมู่อีกคนนึงอ่ะมาเล่นอยู่บ้านนะคะก็พากันมาเล่นเนาะแต่ว่าพอมาฮอดอ่ะบ่ได้เล่นเกมเลยค่ะ เล่นบอลเล่เล่นอิหยังแบบนี้ แล้วที่นี้เขาก็พากันเมือนะคะ เดี๋ยวเรามากินกันต่อเลยดีกว่า รสชาติก็จะแบบว่าเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวเปรี้ยว สไตล์เฮานะทุกคนนี่ อื้อหือ นี่ คำโตๆค่ะทุกคน โอ้ กินไปกินมากับเผ็ด อืม พริกเน้นๆเด้อจ้ะ อือหือ
โอ้ย โอ้ย
เผ็ดมาก ช่วงนี้เฮือนไผเห็ดออกนะคะ เฮ็ดกินเลยเมนูนี้แล้วก็ปรุงตามที่เจ้าของมักเลยเด้อค่ะ กินไปกินมาก็รู้สึกเผ็ดเดี๋ยวไปเอาน้ำก่อนเด้อค่ะ โอ้เผ็ดมาก
เป็นหม้องคิดส่วนคน
เผ็ดบ่ไหวทุกคน ถ้าไผกินเผ็ดบ่ได้บ่ต้องปรุงเผ็ดแห้งเด้อจ้ะ เผ็ดมาก นี่ ข้าวคั่วเน้นๆจ้า ไปคำโตๆจ้า สำหรับมื้อนี้นะคะน้องทับทิมก็ขอลาไปก่อนเพราะว่าเผ็ดบ่ไหวแล้วขอไปกินน้ำก่อนเด้อค่ะบ๊ายบายค่ะ <laughs> อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้น้องทับทิมด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะ